สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพากย์คลิปคลิปนะครับ คือนี่คือไข่ Thank the TV ให้เสียงภาษาไทย
โอ้เหี้ยนั่นมันไททันเหรอวะนั่นน่ะ
เอาเฮ้ย เขาไม่ เฮ้ย ไททันแย่แล้วเออเราต้องฆ่ามัน ตราบใดที่เราอยู่ในกำแพงนี้เราก็ยังปลอดภัย แต่ว่าถ้ามีไททันหกสิบเมตรล่ะ เออก็ก็จริงนะฮะ พูดยังไม่จบ แล้วนั่นล่ะ ด้านหลังไง อ๋อโอเคได้ ว้า ไม่นะฉันจะไปช่วยนายเอง ไม่เป็นไรนะเพื่อน อย่า จะให้เราลงมาทำไมวะ ไม่ เออเราไปหาอะไรกินดีกว่า ไม่เอาอะ นั่นด้านหลัง โอ้ตกใจง่ายมาก เตรียมปืนใหญ่พร้อม เออมันจะมาแล้ว ว้า เออ ฉันจะไปจัดการ โอเค ทุกอย่างโอเคดี โอ้ไม่นะฉันกำลังจะโดนกิน ว้า มาเออ โปรดทราบไททันบุกเมืองเฮ้ยแกมันพูดทำไมวะไม่ต้องมาพูดเลยเออ เอิมเราไปจัดการกันไหม เออโอเคได้สิ เฮ้ยไปก่อนนะเฮ้ยก็ดีนะ อย่าเออ ตายละ แก โอ้ไม่นะ What the fuck โอ้ยจ้า กรีน อ้าว เออจับมือฉันเอาไว้ฉันจะไม่ทิ้งนาย โอเคดีมากเพื่อน เปล่าฉันหลอกนาย เออไม่นะ ว้า นายท้องอึกแน่ เอออ้า เฮ้ยได้ไงวะ บรบูนายทำได้ไง ดึก เอะเอออาเอะ ดึกดึก เฮ้อ อู้อย่ามาก หัวหน้า อ่ะนั่นบูบูใช่ไหม นั่นเพื่อนแกโอ้เย่แล้ว เออ บู บู อย่าตบนะ ตึก หยุดนะนายคือ นาย เป็นไททันหรือมนุษย์อ๋อ ยังดูไม่ออกเหรอเนี่ย ตึกอือ อ้าวยาว เออ อ่า ปุ้ม โอเคใช้แผ่นสองได้เพื่อน ตบมือหน่อยยาว ฮึดิ้ง เอาเลย ตี ว้าเบื่อ จบ แล้วนะครับถ้าถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ อุ้ยมาเฉย โอ้เอ้ย แป๊บ